อันนี้เป็นตู้ตัวอย่างนะคะ
ครับผม
เนี่ยข้างในมันก็จะ แบบมันเป็นฐานสเตนเลสแบบหนาเลยอะเนี่ย
ครับ
ประมาณหนึ่งมิล
หนึ่งมิลครับตัวนี้หนึ่งอันนี้อันนี้มิลสองตัวนี้เนี่ยแต่
เนี่ยหนึ่งมิล อันนี้มิลสอง
ครับตัวนี้หนึ่งมิลอันข้างใน
มิลสองคือหนึ่งมิลสองอะไร
ครับ มันมีมันมีมิลสอง
เออมิลสองมิลสองแปลว่าอะไรวะ
ครับ เอาเอาเขาเรียกว่า
หนึ่งมิลสอง
ครับหนึ่งมิลสองมิลอย่างนี้นะ
อ๋อสองมิลเหรออันนี้นะ
ครับผม
เอออันนี้สองมิล
ครับเฟรมเฟรมล่างเฟรมบนนี้มันมันจะสองมิลครับ
เนี่ยสองมิลเนี่ยสองมิลคือแบบหนามาก
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วก็เนี่ยฐานมันเป็นไม้ ไม้อัด
ครับ
ที่แบบมันใช้ได้นานอะทนนะคะวางหนังสือก็ได้วางของหนักก็ได้แต่ถ้าไม้อัดทั่วไปที่เราซื้อกันสามพันสี่พันเลยมันมันก็บางใช่ไหมคะ
ครับผมครับผม ครับ ครับ
ใช่มันแบบสิบปีมันก็พังแล้วแต่อันนี้น่าจะมากกว่านั้นอ่ะสิบปียี่สิบปีอะค่ะ
<laughs> อันนี้นี่
ค่ะเนี่ย มันก็จะแบบหนามากแบบมันไม่ทะลุง่ายอะค่ะเนี่ยแบบวางของหนักได้ แล้วก็โดนน้ำก็น่าจะได้ไม่ชื้นไม่เป็นรา
ได้ ไอ้ไอ้ตู้ไม่ไม่โดนน้ำหรอกครับตู้นี่มันไม่ไม่ได้
ใช่ แล้วก็ กระจก ก็สีใส
สายห้ามิลครับกระจกห้ามิล
ห้ามิลกระจกห้ามิลนะคะแล้วก็จะมีตัวล็อกแบบนี้เลื่อนแบบนี้
มีกุญแจเราจะใส่กุญแจตัวนี้
คือ อันนี้ลดพิเศษให้พระ เลยนะคะเนี่ยแบบราคาเขาบอกว่าเออราคานี้นี่ขายให้คนรู้จักเท่านั้น ตรงนี้ก็จะเป็นแบบขาที่เออเป็น เป็นเหล็กแบบมันไม่บางอ่ะคือเขาทำแบบ
นิ้วหก
เออนิ้วนิ้วหกอ่ะ คือแบบหนาแข็งแรงมาก รองรับน้ำหนักได้มาก ค่ะแล้วก็เลื่อน เลื่อนไม่ตกรางด้วย
ครับ
คือดีค่ะเดี๋ยวจะ เอาตัวอย่างให้ดูถ้ามันเป็นราคาแบบทั่วไปอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาตู้บางๆแบบนี้ให้ใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยคือเราเอาอย่างดีให้เนี่ย อันนี้คือแบบ แบบทั่วไปมันจะพังมันจะผุใช่ไหม เนี่ยมันมันบางกว่ามากๆเลยอ่ะเนี่ยมันเนี่ยมันบางมันเป็นสแตนเลสที่บางมาก แต่ว่าที่เราทำให้เนี่ยจะเป็นสแตนเลสที่หนากว่ามากนะคะ ก็คือทำไว้ใช้เองค่ะแล้วก็ตัวแผ่นด้านข้างน่ะ ก็แบบ มันมันใช่ตัวนี้ไหม
ครับครับ ตัวนี้แหละ
เนี่ยแผ่นด้านข้างก็คือตัวนี้
ไม่อาจสองหน้า
ไม้อัดสองหน้าค่ะ หรือว่าจะเอาเป็นกระจกก็ได้เดี๋ยวจะทำเป็นกระจกให้มันจะ โปร่งกว่า ค่ะ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็พิมพ์มาได้นะคะขอบคุณค่ะ